สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สื่ออิเล็กทรอนิกส์เรื่องเสียงของโปงลาง รู้กันหรือยังคะว่าโปงลางทำมาจากอะไร แล้วทราบกันหรือยังคะว่าเสียงที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการกระทำประเภทใดและมาจากส่วนใดของโปงลาง ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับความเป็นมาของโปงลางกันก่อนเลยนะคะ โปงลางเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเคาะหรือเครื่องตี มีลักษณะคล้ายระนาดแต่แขวนในแนวดิ่ง ซึ่งเป็นที่นิยมกันมากในภาคอีสาน บางท้องถิ่นอาจเรียกว่าหมากกลิ้งกล่อม หมากขอลอ หรือเกราะลอ โปงลางยังเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดกาฬสินธุ์อีกด้วยนะคะ ประวัติความเป็นมาของโปงลาง ในอดีตเรียกโปงลางว่าเกราะลอ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง นายเปื้อง ฉายรัศมี ได้พัฒนาเสียงของเกราะลอเพิ่มขึ้นมา จึงได้ทำการเปลี่ยนชื่อเกราะลอใหม่มาเป็นโปงลาง และใช้เรียกมาจนถึงปัจจุบัน แต่เดิมเครื่องดนตรีพื้นบ้านยังไม่มีการผสมวงกัน ใช้เล่นเป็นเครื่องเดี่ยวตามความถนัดของนักดนตรีที่มีอยู่ตามท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งโอกาสที่จะมาร่วมเล่นด้วยกันนั้น ก็ต่อเมื่อมีงานบุญหรือประเพณีต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่ององค์ประกอบของโปงลางนะคะ มีอยู่ทั้งหมด สี่ ส่วนค่ะ หนึ่ง ขาตั้ง สอง เชือกร้อย สาม ไม้ตีโปงลาง สี่ ลูกโปงลาง ส่วนที่สี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของโปงลางนะคะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับโปงลางกันให้มากขึ้นดีกว่านะคะ โปงลางส่วนมากนิยมทำมาจากไม้มหาดหรือไม้หมากเลื่อม ซึ่งจะนำเอาไม้ที่ตายแล้วประมาณ ยี่สิบ ปีขึ้นไปมาทำลูกโปงลางนะคะ เพราะจะทำให้เสียงที่ดีกังวานและไม่เพี้ยนจากเดิมค่ะ เมื่อได้ไม้แล้ว เราจะนำไม้มาตัดเป็นท่อนๆ และนำมาเรียงร้อยต่อกัน แต่ว่าไม้แต่ละท่อนนั้นจะมีขนาดไม่เท่ากันนะคะ เนื่องจากแต่ละท่อนจะให้เสียงที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งจะเรียงจากท่อนที่ยาวสุดไปหาสั้นสุดนะคะ เราจึงเรียกไม้แต่ละท่อนนั้นว่า ลูกโปงลาง รู้กันหรือไม่คะว่าเสียงของโปงลางเกิดขึ้นจากการกระทำเช่นใด จึงได้เสียงที่ไพเราะออกมาให้เราฟัง เสียงที่เราได้ยินนั้นเกิดจากการตีหรือการเคาะลูกโปงลางนั่นเองค่ะ